Cleanser Foam ค่ะ มาแล้วค่ะ มีเฮค่ะสาวๆ ในเมืองไทยบอกเลยต่อไปน่าจะใสเงากระจ่างใสเหมือนสาวเกาหลีค่ะ โฟมล้างหน้านำเข้าจากเกาหลีนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรพรีเมียมเกรดบรรดาเซเลบไฮโซ พริตตี้ แอร์โฮสเตสและก็ดาราในประเทศเกาหลี ต่างก็ให้ความนิยมในสูตรนี้ ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะ รับรองว่าครั้งแรกนะคะ สิ่งที่เราจะได้รับผิวหน้าของเราจะนุ่มเนียนกระจ่างใส สะอาดหมดจด พร้อมบำรุงและปกป้อง ด้วยสารสกัดที่เป็นสูตรของ PHA ค่ะ นวัตกรรมใหม่ สูตรนี้ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับคนที่รักผิวหน้ายิ่งกว่าชีพนะคะ บอกได้เลยวันนี้คู่ควรมากๆค่ะ ผิวหน้าใครต้องการความละมุนีอ่อนโยน และก็ปกป้อง พร้อมบำรุงนะคะ ในเรื่องของขั้นตอนการทำความสะอาด ผิวของเรานะคะ จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ วันนี้จับจองเป็นเจ้าของและเป็นตัวแทนจำหน่ายได้เลยค่ะ วันแรกเปิดจองนะคะ บอกได้เลยว่าสินค้าปลิวไปเยอะมากค่ะ มีจำนวนจำกัดแค่ 5,000 หลอดเท่านั้นนะคะ